คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณปานิชศรีกาลสินธุ์รับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณปานิชศรีกาลสินธุ์มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่สร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณป้านิชศรีกาลสินธุ์จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณโสธรณนคร ศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังธัมมะบรรยายจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ ก็คือขหิตกหะใน สามในเนี่ย ว่าจะเคี่ยวเข็นให้มันเกิดความเข้าใจนะครับ แต่ว่าแหม พอมันเข้าใจได้เนี่ย มันเหมือนเรามีไฟฉายกระบอกนะ ส่องไปทางไหนมันโล่งไป <laughs> มันโล่งไปหมดเลย ตอนนี้ผมเรียนผมก็ไม่ไปติดใจเรื่องเจตสิกมากนักผมถือว่ามีจิตอยู่ตรงไหนก็มีเจตสิกประกอบอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ว่าจิตดวงเนี้ยมันมีเจตสิกประกอบเท่าไหร่ก็หันไปดูในสังขะในในสัมปโยชน์ในมันก็โดยความกระจ่างชัดอย่างเช่นมหากุศลจิตมีเจตสิกประกอบ38ดวงที่หนึ่งนะ ดวงที่สองก็38ดวงที่สามเหลือ37ดวงที่สี่ก็37ดวงที่ห้าดวงก็37แล้วเราก็มาหาว่ามันทำไม38เหมือนกัน มันมีอะไร เจตสิก เป็นตัวกำหนด นะ38 38แล้วก็ดวงที่3กับดวงที่4ก็เหลือ37ดวงที่5กับดวงที่6ก็เหลือ37ดวงที่7กับดวงที่8เหลือ36อะไรมันหายไป ก็มาหาครับ หาแล้วเราก็ได้เหตุผลว่ามันทำไมจึงขาดหายไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิธีการคิด ค่ะวิธีการคิด สูตรก็คือตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบ ทำไมมหากุศลจิตดวงที่1 2จะมีเจสิกประกอบ38ทำไมดวงที่3กับดวง4จะไม่จึงเหลือ37ตั้งคำถามและหาคำตอบ แล้วก็ได้คำตอบจากสัมปโยคนัยกับสังฆานัย ฉะนั้น เราก็มีสูตรอยู่ที่สัมปโยคนัยสังฆนัย ถ้าเรียนเอาแต่สอบยังไม่ทันหาเลยครับเรียกไปเรียนชั้นใหม่อีกแล้วบอกโอ้ยชั้นเก่าเลยยังไม่เข้าใจหมดเลยก็เลยไม่ไปเลยจุลเอกไม่เรียนมาแล้ว จุลเอกเรียนวิถีกับ ธรรมสังคณี แต่วิถีจิตผมไม่ได้เรียนนะครับ ผมเรียนไปเฉด1ไปเฉด2ไปเฉด6นะไปเฉด3ไปเฉด7นะไปเฉด5ไปเฉด8แล้วก็ไปเฉด4ผมไม่ได้เรียน ก็อาศัยกุญแจที่ได้มาจากครูบาอาจารย์ ตั้งคำถามแล้วหาคำตอบแล้วก็เลย ดีกว่าเพราะไปเรียนแล้ว12คน อ้าวขึ้นชี้ อ่านให้ดังว่าตาม วันหนึ่งไปว่าตามเขาแล้วก็กลับ อีกวันหนึ่งขึ้นชี้อ้าวว่าตาม ไปว่าตามแล้วกลับ ไม่กี่วันนะครับหายไปหายไปเหลือ3คนนะทีนี้3คนเหลือน้อยครับเอาชี้ว่าตามชี้ว่าตามคนหมดแล้ว โดน10คนเนี่ย2 วันยังไม่หมดเลยครับ ก็ไม่ต้องไปว่าตามเพราะตั้ง3 วันไม่ได้อะไรเลยผมก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าหาค้นคว้าหาความเข้าใจ นั่นก็เลยได้ความนะฮะ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจนะครับบุญเก่า ที่เราสะสมอบรมมา มันเหมือนเป็นแสงสว่างให้เราได้หูตาสว่างแล้วหาเพลิน ตั้งคำถามแล้วหาเนี่ยเพลินมากเลยนะเพลินมากเลย เอาละ นะท่านทั้งหลาย ในส่วนของการทำงานของจิตทางปัญจทวารเนี่ย วันนี้ถ้าเกิดฟังแล้วเรียนแล้วมันตื้อไปหมดไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราคงมีบุญน้อยกระมัง อันนี้เราถือว่าเรียนเกินพิกัดนะฮะ เพราะว่าพิกัดจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ให้เรียนหรอกครับเรื่องวิถีจิตนะฮะ แต่ถ้าเรายกมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะได้เห็นความสำคัญของการเรียนรู้เรื่องกิจ14กิจ เห็นความสำคัญเรื่องฐาน14ฐานทั้งกิจทั้งฐานเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ นะ อันนี้เป็นภวังคกิจสัก3ขณะนะเนี่ยภวังคกิจนะ อาวชนกิจเห็นไหมฮะ อาวชนกิจ เรื่องนี้ก็ทวิปัญจวิญญาณจิตตัวนี้ก็เป็นทัศนกิจ เป็นสวนกิจ เป็นคายนกิจเป็นสายนกิจเป็นผุสนกิจสห้าตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะทวิ10เนี่ยนะ จิต10ดวง10ดวงตั้งแต่ตอนนี้ทำกิจ5ฐาน5อย่างอยู่ในฐานเดียวเนี่ยนะ แล้วก็สัมปติชนะกิจเห็นไหมฮะสันติรณกิจและก็โวทัพนกิจชวนกิจตถาลพนกิจมีแค่นี้ ดังนั้นเรามองภาพรวมแล้วจะเห็นได้ว่ามองในแง่ของกิจมี14กิจมองในแง่ของฐานมีกี่ฐานครับภวังคฐาน อาวชนฐาน แล้วก็ทวิปัญจวิญญาณฐาน สันติรณสัมปติชนฐานสันติรฐานโวทัพนฐานชวนฐาน และก็ตถาลพนฐานคือฐานที่ตั้งเนี่ยเห็นไหมครับ เราใส่วงกลมปุ๊บเนี่ยเข้าวงกลมแต่ละวงนั้นเปลี่ยนเป็นหนึ่งฐาน ทำให้เราได้เข้าใจง่ายจึงไม่ต้องไปเปิดตำรามีตรงไหนบ้างเขียนวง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 มาแล้วก็ จิตตรงอยู่ตำแหน่งตัวนี้ตำแหน่งตัวนี้ตำแหน่งนี้ก็เรียกกันว่าฐานหนึ่งฐานหนึ่ง นะเช่นชวนฐานเนี่ย มี5ขณะเป็น7ขณะเป็นชวนฐานนะฮะ เนี่ยใส่ปีกานะครับจะได้รู้อ๋อเนี่ยชวนฐานนะชวนฐานนี้มีจิตเกิดได้เท่าไรใส่เลขลงไป ทวิปัญจวิญญาณฐานมีจิตเกิดได้เท่าไร10ใส่เลขลงไป สัมปติชนฐานมีเลขเท่าไรใส่ลงไปสันติรฐานมีเกิดจิตเกิดได้เท่าไร3เกิดได้3ก็ใส่ลงไป โวทัพนฐานมีจิตเกิดได้เท่าไรคือโวทัพนะมี1ฉะนั้นการที่เรานะ การที่เราได้ย่อไว้นะดูตรงนี้นะครับ นะ โวทัพนฐานคือโวทัพนฐานหนึ่งนะถอยหลังไปก็ได้นะครับ ฐานมี10ใช่ไหม ปฏิสนธิฐานมีจิต19ดวง นะภวังคฐาน ภวังคฐานมีจิต19ดวงเหมือนกัน แล้วก็ อาวัชนฐานมีจิตเกิดได้2ปัญจวิญญาณฐานมีจิตเกิดได้ ทวิปัญจวิญญาณฐานเกิดจิตเกิดได้10นะครับใส่เลข10ได้ยังครับ สัมปติชนฐานมีจิตเกิดได้2นะ สันตินฐานมีจิตเกิดได้3นะแล้วก็โวทัพนฐานมีจิตเกิดได้1ชวนฐานมีจิตเกิดได้55และจุติฐานมีจิตเกิดได้19นะจะย้ายเลขมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับจะได้ติดกันดีนะ อันนี้เป็นวิธีการ วิธีการบริหารการจำ <laughs> จะทำให้เกิดการจำ นะสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องจำไว้คืออักษรย่อนะ อักษรย่อฝากไว้เป็นการบ้าน นะ อักษรย่อโวนี่หมายถึงไม่ได้หมายความว่าพูดมากนะ <laughs> ชาวนะก็ไม่ได้ถึงว่ามีช้างหลายตัวนะ <laughs> นะชาวนะเนี่ยหมายถึงการเสพอารมณ์จิตที่ทำหน้าที่เสพอารมณ์มี55 55ก็มีสองพวกนะฮะเป็นกามชวนะซะ29เป็นอัปปนาชวนะซะ26ทำไมถึงจำได้ครับ เพราะกลับกันที่แค่29นะฮะ29มากลับเลข9หัวลง <laughs> ก็กลายเป็น26ก็จำได้ ตถาลปนะมีจิตเกิดได้11ดวง เราก็จำได้มหาวิบาก8สันติรณะ3ใช่ไหมฮะ จุติจิต เท่ากับจำนวนปฏิสนธิคือ19ดวงอันประกอบไปด้วยอุเบกขาสันติรณะ2มหาวิบาก8และก็มาคตวิบาก9นี่คือจิต19ดวงที่ทำหน้าที่ เกิด แล้วก็รักษาภพชาติแล้วก็ปิดฉากชีวิตนะฮะ เพราะฉะนั้นเกิดด้วย มหาวิบากดวงไหนก็เป็นภวังค์ด้วยมหาวิบากดวงนั้น เป็นภวังค์ด้วยมหาวิบากดวงไหนก็ปิดฉากชีวิตด้วยจิตดวงนั้นเหมือนกัน นี่คือ ความเข้าใจนะครับ ฉะนั้น พูดถึงการปฏิสนธิของคนเราเนี่ย มีจิตเกิดได้ทั้งหมด19ประเภทความปรากฏของคนเราและสัตว์ทั้งหลายก็แตกต่างกันมี19ประเภทใช่กันนะครับ นะพระจิตเนี่ยเป็นตัวปฏิสนธิเกิดในภพใหม่นะฮะ นะจิตเนี่ยเป็นตัวปฏิสนธิเกิดในภพใหม่มี19ใช่ไหม แต่ก็ว่าการเกิดของคนเราเนี่ย เมื่อจำแนกโดยหลักวิชาการแล้วการเกิดของหมู่สัตว์คนเราเนี่ยมีทั้งหมด19ชนิด19ประเภท19อย่าง19อย่าง เมื่อปฏิสนธิมี19ภวังค์ก็มี19เมื่อภวังค์มี19จุติก็มี19เหมือนกัน นี่ให้จับหลักไว้ว่าถ้าไปสนธิด้วย ไปสนธิจิต19ดวงใดดวงหนึ่งก็เป็นภวังค์ดวงใดดวงหนึ่งเช่นเดียวกัน และก็ปิดฉากชีวิตก็ดวงใดดวงหนึ่งเหมือนกัน นะนี่ก็เป็นหลักนะจำได้ จำได้ รุ่นนี้ผมถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะ รุ่นพิเศษตรงที่ว่า เน้นหลักมาก เน้นตัวเลขเยอะ ซึ่งรุ่นก่อนมาก็ จะไม่ค่อยเน้นตัวเลขเป็นหลักเท่าไหร่ เน้นความเข้าใจเป็นหลัก แต่รุ่นนี้อยากให้เรียนวิถีจิตอย่างพิถีพิถันทั้งๆที่เรียนจบไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะ หลายท่านคงจำได้นะฮะ แล้วก็ตั้งใจเรียนใหม่อีกรอบหนึ่งเราจะได้ความเข้าใจชัดดีอีกมากมาย นะเพราะว่าเรื่องวิถีจิตนั้น ถ้าใครได้เรียนวิถีจิตนะ ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นธรรมกถึก ชี้แจงธรรมะได้แจกแจงธรรมะได้แยกแยะธรรมะได้เข้าถึงธรรมะโดยปริยัติได้เลยนะครับ วิถีจิตนะฮะ ฉะนั้นเป็นวิชาที่น่าเรียนมากครับ
อาจารย์ครับ ถ้าตอนปฏิสนธิจิตมหาวิบากจิตดวงที่หนึ่ง นะฮะพอถึงจุติจิตก็จะเป็นมหาวิบากจิตดวง
ดวงที่หนึ่งครับมาวิบากดวงที่หนึ่งปิดฉาก ประเภทเดียวกันนะฮะ มีคำถามว่าถ้าปฏิสนธิจิตด้วยมหาวิบากดวงที่หนึ่ง เวลาสิ้นชีวิตก็สิ้นชีวิตด้วยมหาวิบากดวงที่หนึ่งใช่ไหมใช่ครับ ถูกต้องเลยนะครับ เนี่ยเราไปสนธิด้วยจิตดวงไหน ภวังค์ก็เป็นจิตดวงนั้น แล้วก็ปิดฉากชีวิตก็ด้วยจิตดวงนั้น นะด้วยจิตดวงนั้น ฉะนั้นอารมณ์ที่มาปรากฏต่อชีวิตของเราก่อนตายเนี่ย ให้เราได้เข้าใจนะ ให้เราได้เข้าใจตรงที่ว่า ชีวิตเราเนี่ย อารมณ์สามระดับที่เราทำไว้นะฮะโดยฐานะเป็นกรรมอารมณ์ฐานะเป็น กรรมนิมิตอารมณ์ฐานะเป็นคตินิมิตอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นตัวสืบทอด ที่จะไปเกิดในภพใหม่ เป็นตัวสืบทอดจะไปภพใหม่ แบบมันเป็นสมัยใหม่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมชอบดู มันมีหนอนอยู่อย่างหนึ่งหนอนที่มันตัวยาวๆนะฮะเวลามันจะไปมันจะคืบเกาะหน้าได้ก่อนแล้วมันจะยกข้างหลังนะ พอมันเกาะข้างหน้าได้พวกมันยกข้างหลังกระดกไปต่อข้างหน้าแล้วมันก็ยกต่อไปอีกทีนึงนะฮะ เคยเห็นไหมครับ นั่นแหละครับเอามาเรียนวิถีจิตได้เยี่ยมมากเลยนะครับ เพราะคนเราจะก่อนจะพบชาติได้เนี่ยนะฮะ มันจะต้อง มีอารมณ์ไปหา ภพชาติใหม่ก่อนแล้วถึงจะตัดออกจากภพชาติเก่าชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนกันนะครับ นั่นก่อนที่จะสิ้นภพสิ้นชาติเนี่ยมันมีอารมณ์ใหม่ปรากฏแล้ว ก่อนจะพ้นตำแหน่งไปเนี่ยมันไปจับอารมณ์ใหม่แล้วนะครับแล้วมันจะถึงตัดขาดจากอารมณ์เก่าก็มีอารมณ์ใหม่ปรากฏในภพชาติใหม่ชั้นเดียวเหมือนกันนะ เหมือนกันนะ เหมือนคนเราจะข้ามฟาก ในข้อนะ เราจะข้ามฟากเนี่ย เราจะต้องเห็นฝั่งโน้นก่อนถึงจะข้ามไปนะฮะ อะไรเหมือนกันนะฮะ เราต้องเห็นฝั่งโน้นก่อนเราถึงจะข้ามไป ฉะนั้นในขณะเห็นฝั่งโน้นเหมือนได้อารมณ์ใหม่ แล้วก็ตัดขาดจากอารมณ์เก่าฝั่งอันนี้ อันนั้นพอไปอยู่อารมณ์ใหม่นะก็คือมีที่เกิดก่อนตายมันมีที่เกิดแล้วพูดอย่างนี้กันเลยกันนะฮะ ก่อนตายเนี่ยมีที่เกิดอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะไม่ได้เกิดนะฮะ ใครมาแจ้งว่าขออย่าได้ผุดได้เกิดบอกสาธุ สาธุได้เลยนะครับ ก่อนตายเนี่ยมีอารมณ์ใหม่ปรากฏแล้วนะก่อนตายอีกก่อนจิตจะดับจะมีอารมณ์ใหม่ปรากฏแล้วครับ เมื่ออารมณ์ใหม่ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่ง จุติจิตก็ปิดฉากอารมณ์ที่ปรากฏก็หนึ่งขณะเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิทันที ฉะนั้นก็ วัฏจักรการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดของเราเนี่ยมีหน้าเรียน และเราก็จะได้เลือกที่เกิดได้เนี่ย เลือกได้นะฮะ เลือกเกิดได้ แต่อย่าไปเลือกเอาตอนตาย เลือกตอนเดี๋ยวนี้นะฮะ เลือกตอนเดี๋ยวนี้ ทำอารมณ์อะไรที่จะให้เป็น เขาเรียกกันอธิบดีอารมณ์ อารมณ์เนี่ยมันมี อธิบดีอารมณ์สามัญญอารมณ์สองอย่างนะฮะ ที่เรามาเรียนธรรมะกันที่นี่ได้นะถ้าที่นี่ไม่เป็นอธิบดีอารมณ์นะฮะ มาไม่ได้หรอกครับ มาไม่ได้ ดังนั้นการมาเนี่ย ต้องอาศัยอารมณ์ที่มีความสำคัญเด่นชัดแล้วก็ตัดสินใจนั่นคืออธิบดีอารมณ์ครับ ถ้าอารมณ์นี้ไม่เป็นอธิบดีอารมณ์ที่อื่นมีเป็นอธิบดีอารมณ์มาไปครับ ไปตามอธิบดีอารมณ์อาจารย์ขาไม่ว่างอาทิตย์เนี่ยหนูมีธุระที่โน่นผมก็จะบอกไปที่ชอบที่ชอบเธอ <laughs> อ้าว ที่นี่มันไม่เป็นอธิบดีอารมณ์มาถึงมาที่นี่ไม่ได้ ใช่หรือเปล่า ที่ชอบแหละเป็นอธิบดีอารมณ์ครับ ให้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นใครมาลาพออาจารย์ไปไม่ได้แล้วอาทิตย์หน้าแล้วไปไหนหนูจะไปเนาะไปที่ชอบที่ชอบ แล้วจริงๆมันก็ไปตามที่เขาชอบ นี่ก็มาตามที่ชอบเป็นนะถึงได้มา ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนะครับ เราทุกคนน่ะจะมาหรือจะไปก็ตาม มาเพราะที่นี่เป็นอธิบดีอารมณ์ ไปเพราะที่โน่นเป็นอธิบดีอารมณ์เท่านั้นแหละครับง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาไม่มาเราว่าไปที่ชอบที่ชอบ เพราะชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นนะ อย่าไปคิดมากอย่าคิดไกลสิครับ แต่ส่วนมากเราเอาคำนี้ไปแช่งกันนะใช่ไหม พอแช่งโดยมีเหตุผลนะแหมใครพูดคำนี้แล้วเคืองนักเชียว และหาความจริงหรือเปล่า หาความเป็นจริงบ้างหรือเปล่า ความเป็นจริงก็คือมาเพราะชอบที่นี่ไปเพราะชอบที่โน่นนั่นเราก็อวยพรเนี่ยไปที่ชอบที่ชอบ พูดความจริงนะไม่เสียหายเลยนะครับอย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยนะ แล้วอีกหน่อยเราก็ฮิตอีกไปไหนแล้วไปนอนไปที่ชอบที่ชอบ กลายเป็นคำอวยพรให้แก่กันและกัน นะ เอาละนะ จับหลักไว้ให้แม่นนะครับนั่นคืออักษรย่อในแต่ละคำนะฮะ นาฝากไว้เป็นการบ้านนะครับ อักษรย่อแต่ละคำละคำตั้งแต่ปฏิหมายถึงการเกิดในภพใหม่ พระนะนั่นหมายถึงภวังค์นะฮะ นะพระเนี่ยหมายถึงภวังค์นะฮะแล้วก็เราใส่วงกลมเข้าไปก็เลยสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ถึงเวลาที่เราจะได้ ศึกษาธัมมะกันต่อจากช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกเราได้พูดค้างกันเอาไว้เรื่อง อารมณ์เมื่อจำแนกแล้ว ก็จะมี6 4ใน อารมณ์6มี4ในนะครับ ในที่หนึ่งชื่อว่า กามอารมณ์ ในที่สองชื่อว่ามาคตะ อารมณ์ และในที่สามชื่อว่า บัญญัติอารมณ์และในที่สี่ชื่อว่า โลกุตระอารมณ์ ชื่อต่างๆเหล่านี้ บางครั้งเราก็ เหมือนเคยได้ยินได้ฟัง บางคำ ไม่เคยได้ยินเลยนะครับ จะ ถ้าไม่เคยได้ศึกษาอภิธรรมมาก่อนเลยก็ เอาเป็นว่ามืด แปดด้านเลยนะครับ นะ เพราะเรื่องของอารมณ์นั้นถ้าไม่เรียน อภิธรรมก็ไม่รู้เลย ว่าอารมณ์คืออะไร ดีไม่ดีเราก็พูดผิดๆวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี ทั้งๆที่อารมณ์น่ะดีดีนะ แต่ว่าจิตใจไม่ค่อยดี ก็เลยบอกอารมณ์ไม่ค่อยดี ค่ะ พูดผิด ก็พูดใหม่พูดให้มันถูกซะ อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดี จิตใจดีหรือจิตใจไม่ค่อยดี ค่ะเพราะภาวะของจิตนั้นเป็นผู้รู้ ส่วนอารมณ์นั้นเป็นผู้ถูกจิตรู้ แยกกันให้ออกเพื่อที่เราจะได้เข้าใจ อารมณ์มีหกเราทราบแล้วนะครับ ทราบแล้วใช่ไหมครับ จำได้ใช่ไหมครับ อารมณ์หกมีอะไรบ้าง ค่ะ มีรูปารมณ์ มีสัทธารมณ์ มีคันธารมณ์ มีรสารมณ์ และก็โผฏฐัพพารมณ์ สุดท้ายก็คือธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็คือ อารมณ์ที่รู้ด้วยใจ อารมณ์ที่รู้ทางใจ ทางรู้อารมณ์ทราบเลยนะครับมี6ทาง ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วก็ทางใจ ทางตาก็มีรูปเป็นอารมณ์ ทางหูก็มีเสียงเป็นอารมณ์ ทางจมูกก็มีกลิ่นเป็นอารมณ์ ทางลิ้นก็มีรสเป็นอารมณ์ ทางกายก็มี เย็นร้อนอ่อนหรือแข็งเป็นอารมณ์ ส่วนทางใจนั้น มีมาก นะมีมากก็คือ มีปสาทรูป5มีสุขุมรูป16มีจิต89มีเจตสิก52มีนิพพานแล้วก็บัญญัติ ทั้งหมดนี้เป็นอารมณ์ที่รู้ด้วยใจ นะรู้ด้วยใจ รู้ทางตาก็ไม่ได้ รู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายไม่ได้ รู้ได้ทางเดียวคือทางใจ อารมณ์ที่รู้ด้วยใจรู้ได้ทางใจทางมโนทวารเพียงอย่างเดียว อันนั้นเราเรียกกันว่าธรรมารมณ์ นะธรรมารมณ์ก็มาจากคำว่าธัมมะบวกด้วยอารมณ์ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณป้านิตศรีกาฬสินธุ์รับเป็นเจ้าภาพสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณป้านิตศรีกาฬสินธุ์มาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญานีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ป้านิตศรีกาฬสินธุ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอก อาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหาพากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง